แต่ก่อนเนี่ยอามาเป็นฆราวาส ตอนสมัยเป็นเด็กเนี่ยเวลามาไปรับพรเนี่ย อามานึกว่าแต่ พระให้พรแล้วเนี่ย ไอ้พรจากพระมันวิ่งเข้ามาในตัวเยอะตัวมา เข้าใจงั้นจริงๆเวลามาไปรับพรเนี่ย อามาก็มีความเข้าใจว่าไอ้พรที่พระท่านกำลังให้อยู่มันวิ่งเข้ามาในตัวมาปุ๊บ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 มันก็กลายเป็นว่ามีพลังบุญพลังวิเศษทั้งหลายเนี่ยมันสิงอยู่ในตัวเลย ยอมยังคิดอย่างนั้นอยู่ไหม เดี๋ยวถ้าคิดเดี๋ยวจะบอกให้ฟังตัวเนี้ย ไอ้คำว่าให้พรเนี่ย เช่นคำว่าอายุวรรณะสุขะพละใช่ไหมหรือบางทีก็อายุวรรณะสุขะโภคะพละอะไรว่า ตรงเนี้ยพร4ก็ได้พร5ก็ได้6ก็ได้ มันคืออย่างนี้ บางทีอายุเนี่ย อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังแล้วก็สาธุโหยิ้มกลับบ้านกันเลยใช่ไหม ประเด็นตรงนี้ ก็อย่างนี้ อายุศัพท์เนี่ย เขาเรียกว่าพลังชีวิตมันเป็นชื่อของอะไรรู้ไหมเป็นชื่อของอิทธิบาทสี่ คือฉันทาวิริยะจิตตปัญญาพระท่านต้องบอกว่าถ้าโยมปรารถนามีพลังชีวิตเนี่ย โยมต้องไปเจริญเองนะ หนึ่งต้องไปเจริญฉันทะให้เกิดขึ้นวิริยะให้เกิดขึ้นจิตตะให้เกิดขึ้นวิมังสาให้เกิดขึ้น อธิบดีองค์ธรรมสี่เนี่ยโยมต้องเอาไปเจริญเอง อาตมาเป็นเพียงผู้บอก เข้าใจยัง อายุนะหมายถึงให้โยมกลับไปเจริญอิทธิบาทสี่ นี่คือพรข้อแรก ให้พรข้อที่สองวันนะ อายุแล้วก็วันนะใช่ไหม วันนะเป็นชื่อของศีล ไม่ว่าจะเป็นปาติโมกข์สังวรศีลอินทรีย์สังวรศีลอาชีวปริสุทธิศีลปัจจยสันนิสิตศีลโยมต้องเอาไปเจริญเองไปฝึกเองให้เกิดขึ้น โยมจะได้มีวันนะเนี่ย ความผ่องใสที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ สุขะ เป็นชื่อของสมาธิฉะนั้นโยมต้องไปฝึกจากศีลนี่แหละเมื่อศีลเกิดขึ้นก็ทำให้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิตั้งจะได้ตั้งขึ้นสมาธิทุกระดับนี่ก็คือสุข พละเนี่ยสูงสุดหมายถึงปัญญาในอรหัตผลแต่ก็เริ่มตั้งแต่นี่แหละกรรมสกตาปัญญาเป็นต้นยอมต้องไปฝึกไปเจริญให้เกิดขึ้นทั้งกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิฌานสัมมาทิฏฐิวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิเพื่อจะพัฒนาสู่มรรคสัมมาทิฏฐิผลสัมมาทิฏฐิและปัจเจเวกสัมมาทิฏฐิเป็นชื่อของปัญญาที่บอกทั้งหมดอันนี้อาตมาจะให้พรบทนี้แหละแต่ทั้งหมด เนี่ยยอมเอาไปทำเอง โอเคยัง